กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงข่าวเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมทางห้องปฏิบัติการการเฝ้าระวังเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โดยนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เตรียมความพร้อมด้านน้ำยาโดยจัดเตรียมน้ำยาตรวจวิเคราะห์รูปแบบ in-house ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผ่านการทดสอบความใช้ได้มีประสิทธิภาพเหมาะสมสำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองโดยเฉพาะกรณีขาดแคลนน้ำยาไม่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีความร่วมมือกับเครือข่ายห้องปฏิบัติการทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนโดยร่วมกับเครือข่ายภาครัฐที่มีศักยภาพในการดำเนินงานเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์สนับสนุนเครือข่ายห้องปฏิบัติการในด้านวิชาการด้านระบบคุณภาพด้านความปลอดภัยเพื่อให้ห้องปฏิบัติการทั่วประเทศสามารถพัฒนาศักยภาพสำหรับตรวจโควิด -19
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็เครือข่ายห้องปฏิบัติการอีก 280 เศษที่เราให้การรับรองไป สามารถจะตรวจวิธีที่เป็นมาตรฐานในการที่จะวินิจฉัยเรื่องของโควิด -19 ได้เนี่ยนะครับก็คือเป็นวิธีที่เราเรียกว่า RT-PCR ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานโลกที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคโควิด -19 อยู่ในปัจจุบันขีดความสามารถของเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยให้ความมั่นใจว่าในปัจจุบันเนี่ยเมื่อพี่น้องประชาชนมีความเสี่ยง หรือเป็นผู้ที่มีอาการแล้วสงสัยว่าจะเป็นโควิด -19 ก็สามารถไปรับบริการการตรวจทั้งภาครัฐและเอกชนการตรวจเนี่ยทุกวันนี้ตรวจอยู่ประมาณ 6-7 หมื่น test ต่อวันระบาดในช่วงเมษาเป็นต้นมาเนี่ยเราตรวจไปแล้ว 2 ล้านนะครับซึ่งมันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากอยู่แต่ว่าแน่นอนเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขอให้เครือข่ายทั้ง 280 กว่าแห่งเนี่ยได้พยายามสต็อกน้ำยาตรวจ cover ประมาณ 1 เดือนตามปริมาณการใช้มันเป็นภาวะที่เราอยู่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นมาตรการทุกอย่างที่ท่านจะต้องทำท่านต้องทำอย่างเข้มงวดแล้วสุดท้ายเนี่ยครับก็คือว่าอยากให้พวกเราเนี่ยต้องช่วยกันระมัดระวังตัวเองเพราะถ้ามีการแพร่ระบาดมากๆเนี่ยโอกาสการกลายพันธุ์ก็จะสูงขึ้นแล้วเราไม่อยากให้ในอนาคตเนี่ยมีการกลายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ไทยแลนด์เกิดขึ้นนะครับในโลกใบนี้